AFK Journey เกม RPG Fantasy Open World ภาพสวย แนว canvas เอกลักษณ์เฉพาะตัวสุดๆ จัดทีมต่อสู้แบบ auto เล่นง่ายเข้าถึงง่าย รองรับภาษาไทย เปิดให้เล่นแบบทุกแพลตฟอร์มแล้วครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม AFK Journey ครับ สำหรับการรีวิวเกมนี้ อย่างแรกเรียกว่าความสะดุดตาแรกของใครๆ หลายๆ คนเนี่ย จะเป็นเรื่องของภาพของเขาครับ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสุดๆ ด้วยงาน art สไตล์ canvas และด้วยภาพแบบนี้ครับ สิ่งที่ผมตกใจถัดมาคือ เขาเป็นเกมที่เป็นแนว Open World ครับ การเล่นเดินสำรวจโลกต่างๆ เนี่ย เล่นค่อนข้างสบายเลย เดินชิล และเป็นเกมที่ไม่กินเนื้อที่ในเครื่องด้วย แจกเยอะอีกต่างหาก ผมมาไล่เลียงเนื้อหารีวิวมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้ครับ มาที่หัวข้อแรกนะครับสำหรับภาพรวมของ gameplay ในตอนเริ่มต้นของเกมเราจะรับบทเป็นคนคนหนึ่งที่บังเอิญเดินผ่านมาครับ เจอกับความวุ่นวายของหมู่บ้านที่ห่างไกลพอเราเข้าไปช่วยหมู่บ้านนะครับเขาก็ได้เห็นฝีไม้ลายมือเรา เขาก็เลยชวนเรามาสู่ภารกิจกอบกู้โลกเอสเพเรียนี้ครับซึ่งโลกนี้จะเต็มไปด้วยปริศนาเวทมนต์ที่ซ่อนอยู่ โดยการต่อสู้ของเกมนี้จะเป็นแนวแบบฉากตารางแบบนี้นะครับเราจะจัดทีม 5 ตัวละครเพื่อลงสนาม โดยแต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นตัวละครสายแท้ง สายเวท สายธนู สาย support heal เป็นต้น ซึ่งเราเนี่ยก็มีหน้าที่ในการวางตำแหน่งลงไปในตารางให้เหมาะสมกับหน้าที่ของเขา ตัวแท้งก็ไว้หน้าหน่อย ตัวตีไกลก็ไว้หลังหน่อยแบบนี้ครับ พอเริ่มต่อสู้แล้วตัวละครของเราเนี่ยก็จะ auto ตีกันไปเลยครับ ส่วน skill ของเขาเราสามารถเลือกกดใช้เองก็ได้ หรือจะปล่อยให้เกมเนี่ยมันเล่น auto ไปเองด้วยตัวเองก็ได้ครับ แบบถอดสมองเล่นได้เลยครับ โดยตอนเริ่มเราก็จะทำ quest ตั้งแต่เริ่มเกมไล่มาเรื่อยๆนะครับ และเราสามารถกดปุ่ม auto quest ได้ด้วย ก็จะมีปุ่มให้เราเนี่ยจิ้มไปให้เขาเดิน ตัวของเนื้อเรื่องเองนะครับ ใครจะเสพก็ได้ ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ส่วนใครที่ไม่เสพเนี่ยก็มีระบบให้เรากดข้ามเนื้อเรื่องทั้งหมดครับ แต่แอบบอกเลยว่าภาพของเนื้อเรื่องแต่ละฉากเนี่ยค่อนข้างสวยมากนะ ถ้าเรากดข้ามไปเราจะไม่ได้เห็นฉากบางฉากนะครับ แล้วเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยก็น่าติดตามด้วย ในการเล่นเกมนี้เราก็จะผจญภัยไปตีมอนตามทางต่างๆ แบบนี้ครับ เห็นเดินๆแบบนี้แต่จริงๆแล้วโลกใบนี้หรือว่าโลกเอสเพเรียนี้มันใหญ่มากนะครับ เดินทั้งวันเนี่ยก็ยังสำรวจไม่หมดเลยนะ แถมยังมีสมบัติซ่อนอยู่ตามมุมต่างๆด้วย เพิ่มความสะดวกสบายไปอีกกับการที่เราสามารถฆ่า monster ที่เลเวลต่ำกว่าเราได้ทันทีเลยครับ เพียงแค่เดินผ่านเท่านั้น เราก็จะสามารถเก็บของได้เลย ในเกมเนี่ยก็จะพาเพื่อนๆเดินสำรวจโลกทำ quest เก็บกล่องแก้ puzzle ที่มีอยู่อย่างหลากหลายเลย ยกตัวอย่างเช่น puzzle อันนี้ก็จะหมุนเสาสะท้อนแสงแบบนี้ครับ หรือจะเป็นการตีมอนโดยมีเงื่อนไขของตัวละครแบบนี้เป็นต้นครับ เห็นภาพรวมของเกมไปแล้ว ทีนี้เราจะมาไล่เลียงระบบต่างๆ เจาะลึกลงไปในหน้าต่างของเกมที่น่าสนใจกันครับ ขอเริ่มต้นกันที่หัวข้อแรกเลยกับทีมและตัวละครครับ หากเพื่อนๆคลิกไปทางด้านล่างหัวข้อที่ 3 เพื่อนๆจะเห็นหัวข้อที่ชื่อว่าโถงก้องกังวาน หน้านี้คือหน้าตัวละครครับ และอีกหนึ่งความสะดวกสบายที่เกมนี้แถมให้เราครับ คือเกมนี้จะมีระบบเลเวลการสั่นพ้องด้วย เพื่อนๆจะสังเกตว่า ID ของผมเนี่ยมีตัวละครหลายตัวเลย แต่ทุกตัวเนี่ยมีเลเวลขั้นต่ำเท่ากันครับ นั่นแหละเขาเรียกว่าเลเวลการสั่นพ้องนั่นเอง เราไม่จำเป็นต้องอัพตัวละครทุกตัวเพื่อมาเล่นครับ แต่เราจะอัพเพียงเลเวลตัวละคร 5 ตัวหลักเท่านั้น พอเราอัพมาแล้วเนี่ยเราสามารถสลับสับเปลี่ยนตัวละครได้เต็มที่เลยครับ อยากให้ตัวไหนเลเวลเยอะก็แค่สลับไปวางในตำแหน่งนั้น และทุกตัวละครของเราก็จะเลเวลไม่ต่ำกว่าเลเวลสั่นพ้อง ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้โลแวนของผมเลเวล 60 ทุกตัวใน ID ของผมก็เลเวล 60 พอผมอัพโลแวนมาจนถึงเลเวล 70 ครับ พอกลับไปที่หน้านี้เราก็จะเห็นว่าทั้ง ID ของผมเลเวลสั่นพ้องก็กลายเป็น 70 แล้ว ซึ่งในการอัพตัวละครเนี่ยก็จะมีการใช้ไอเทมเล็กน้อยครับ และทุกๆ 10 เลเวลก็จะมีไอเทมเพิ่มเติมที่จะต้องใช้ในการอัพ เรียกว่าการอัพตัวละครแล้วก็อัพเลเวลไปเรื่อยๆครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเราเปิดกาชาได้ตัวละครซ้ำๆกันมา เราก็สามารถเอามาใช้ในการเลื่อนระดับตัวละครได้ครับ ยกตัวอย่างตัวของแม่มดสีม่วงนี้นะครับผม เราก็สามารถเปลี่ยนระดับเขาเป็นระดับทองได้ หากเราเปิดกาชาเขาได้ซ้ำๆกันมาแบบนี้เป็นต้นครับ ถัดมาครับเรามาดูกันที่ของสวมใส่ของเกมนี้บ้าง ที่จะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้น สิ่งแรกด้านล่างตรงนี้ครับคือ Artifact ซึ่งเป็นของสวมใส่ของตัวละครหลักของเรานะครับ ไม่ใช่เพื่อนๆในทีม 5 ตัว แต่ว่าเป็นตัวละครหลัก เราสามารถอัพ skill ของตัวละครหลักเราได้ ซึ่งก็จะสามารถช่วยในทีมหลาย ๆ อย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการ heal การช่วย buff การทำ damage อันนี้ก็เก็บ level up ไปเรื่อย ๆ ครับ และอีกหน้าหนึ่งนะครับสำหรับของสวมใส่อย่างหน้าที่เป็นอุปกรณ์ตรงนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งความสะดวกสบายอีกแล้ว คือเราไม่จำเป็นจะต้องไปจัดชุดสวมใส่ให้แต่ละตัวละครครับ แต่เกมเนี่ยเขาจะแบ่งตำแหน่งของอาชีพในเกมมาเป็น 6 สาย และทุกๆตัวละครเนี่ยเขาจะใช้ของร่วมกันครับเขาใช้ของสวมใส่ร่วมกันไปเลย เวลามีจุดแดงๆมาให้เราเลือกใส่แบบนี้ เราก็มีหน้าที่แค่มากดใส่อัปเดตไปเรื่อยๆครับทำ quest สำรวจโลกจากกล่องต่างๆ แล้วก็มาใส่ของไปเรื่อยๆแบบนี้ และนอกจากนี้เรายังสามารถ craft หรือว่าเน้นการอัพตัวละครสายนั้นๆได้นะครับ ยกตัวอย่างผม ทีมเนี่ยตอนนี้ผมใช้ตัวละครที่เป็นนักแม่นธนู 2 ตัว ผมก็เลยอยากให้นักแม่นธนูเนี่ยมี damage สูงๆหน่อย ก็มาอัพของเขาเยอะหน่อยครับ ซึ่งก็จะได้ทุกตัวของ ID ของผมเลยที่เป็นสายนักแม่นธนูครับ สะดวกสบายดีไหมครับสำหรับระบบอัพตัวละครเกมนี้ ถัดมาครับมาที่อีกหนึ่งระบบที่ไม่พูดถึงไม่ได้ เมื่อกี้พูดถึงตัวละครไปแล้ว ทีนี้มาพูดถึงระบบกาชากันบ้างครับ ระบบกาชาให้เพื่อนๆเข้ามาที่หัวข้อแรกทางด้านล่างตรงนี้ จะเจอกับบ้านลึกลับครับ พอเข้าไปในบ้านแล้วเพื่อนๆเนี่ยก็จะสามารถคลิกที่ร้านเหล้าขุนนางตรงนี้ก็จะเป็นตู้กาชานั่นเองครับ โดยตู้กาชาจะแบ่งออกมาเป็นตู้กาชาอัป rate ในตู้แรกนี้ครับ ตู้ที่2เนี่ยจะเป็นตู้กาชาถาวร และตู้สุดท้ายก็จะเป็นตู้แบบสุ่มเลือกตัวละครที่กำหนดได้ครับ ซึ่งแต่ละตู้เนี่ย rate เรียกว่าดีต่อใจสุดๆเลยครับ ยกตัวอย่างตู้อัป rate ครับ เปิดกาชาเพียงแค่ 40 ครั้งเท่านั้นเพื่อนๆก็จะได้การันตีแล้ว ตู้ถาวรการันตีอยู่ที่ 60 ครั้งครับ ส่วนตู้เลือกตัวละครเนี่ยจิ้มลงไปเลยอยู่เพียงแค่ 30 ครั้งเท่านั้น มายกตัวอย่าง rate กันครับ ยกตัวอย่างกรณีตู้ถาวรที่มี rate 60 การันตีนี้จะมีโอกาสออกทองอยู่ที่ 2.05% ครับ ม่วงอยู่ที่ 22.5 rate ถือว่าดีต่อใจเลยครับ ออกไม่ยากเลยจริงๆครับ เดี๋ยวผมมาลองสุ่มกาชาให้เพื่อนๆดูกัน โดยระบบกาชาของเขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการส่งจดหมายแบบนี้นะครับ เอาจดหมายเนี่ยล่อนไป เป็นการเชิญตัวละครนั้นๆมาร่วมทีมกับเราครับ และแสงที่ออกมาก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่ากาชาของเราเป็นอะไรนะ ซึ่งถ้าเป็นม่วงนะครับ ก็แปลว่าเราอดทองในรอบนี้นะ ดีสุดคือทองครับ และถ้าเป็นแสงสีทองมันจะเป็นเสาตรงกลางแบบนี้เลย แปลว่าเราได้ทองแล้ว โดยรวมผมว่า rate กาชาเกมนี้ค่อนข้างดีมากๆเลยครับ ในช่วงเริ่มต้นเกมเนี่ยก็มีการแจกมาเยอะด้วย และทุกๆ ครั้งที่เพื่อนๆ เปิดกาชากันไปนะครับ ก็จะมีตัวของแต้มกาชาสะสมต่างๆ เราเลยมาต่อกันที่หัวข้อถัดมาครับ กับร้านค้ากันบ้าง เวลาเพื่อนๆ สุ่มกาชาได้กันมาเนี่ย เพื่อนๆ ก็จะได้ตั๋วดอลลี่มาด้วย ซึ่งสามารถเอามาแลกเปลี่ยนที่ร้านค้าของเกมได้ในหัวข้อของร้านค้าครับ อย่างร้านค้าการสรรหาก็จะมีการนำตั๋วดอลลี่มาแลกตรงนี้ ส่วนร้านค้าอื่นๆ อย่างเช่น ร้านค้ากิลด์ร้านค้า arena ร้านค้าความฝัน ร้านค้ามิตรภาพ ก็จะขายของตามคอนเทนต์ต่างๆของเกมครับ มีของแลกอัพตัวละครเลื่อนขั้นตัวละครแบบนี้ด้วย ถัดมาครับมาที่หัวข้อของสะสมลึกลับครับ ด้านบนนี้จะเหมือนกับ achievement ของ ID เราแบบนั้นครับ ว่าเราเนี่ยทำอะไรไปถึงตรงไหนแล้ว เช่นเราจะเห็นว่ามีภาพรวมโบนัส ก็จะบอกแต้ม AFK ที่ ID ของเราเนี่ยทำอยู่ ถ้าเราเนี่ย AFK ไปจากเกมนานประมาณนึงปุ๊บ เขาก็จะมีของรางวัลตรงนี้เพิ่มเติมให้หรือจะเป็นดาบทำลายล้างก็จะบอกการปั้นตัวละครของเรา มีเลเวลประมาณไหนแล้ว แบบนี้เป็นต้นครับ มาต่อกันที่โหมดการต่อสู้กันบ้างนะครับผมสำหรับหัวข้อนี้นอกจากที่เราเนี่ยจะเล่นเนื้อเรื่องสำรวจ map ไปต่างๆแล้ว ยังมีโหมดการต่อสู้หลากหลายให้เราทำเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นด่าน AFK เขาเนี่ยจะให้เราตีมอนไปเรื่อยๆเลยครับ มีด่าน run เป็นตัวเลขไปเรื่อยๆ แล้วก็จะได้ของรางวัลจำนวนมากเลย ด่าน AFK เหมือนเป็นตัวบอกว่า ID เราเนี่ยไหวกับมอนประมาณไหนแล้ว ซึ่งบาง quest อาจจะมีความต้องการระดับขั้นต่ำของด่าน AFK อันนี้ให้ไปเล่นตัวของการปลดล็อก quest ด้วยครับ เราสามารถ auto เล่นด่าน AFK แบบนี้ไปเรื่อยๆได้ด้วยนะ สบายมากๆครับ ถัดมามาเป็นดินแดนความฝันครับ อันนี้เหมือนกับบอสที่เราเนี่ยสามารถตีได้หลายๆ รอบแบบนี้ รอบนี้ตีเลือดลดไปเท่านี้ รอบหน้าก็มาตีใหม่ค่อยๆ ลดไปเรื่อยๆ แบบนั้น เขาก็จะมีการเก็บแต้มสะสมกันไปครับ และมาจัดอันดับกันว่าใครเนี่ยจะตีเจ้าบอสตัวนี้เลือดลดสูงสุดอะไรแบบนี้เป็นต้นครับ ถัดมามาที่ระบบ Arena หรือว่า PVP กันบ้าง เกมนี้เขาก็มีเหมือนกันครับ ซึ่งในโหมด Arena นี้เราจะสู้กับทีม bot ของคนอื่นนะครับ ที่เป็นทีมป้องกัน เราเองเนี่ยก็สามารถมาเซตทีมป้องกันของเราเองได้เหมือนกันครับ เลื่อนตำแหน่งตัวละครตามที่เหมาะสมเลย แล้วเวลาเรากดเข้าท้าทายเขาก็จะมีการสุ่มผู้เล่นมาให้เรา 3 คนให้เราเลือกครับว่าจะสู้กับใครดี ก็เลือกตามระดับพลังที่เหมาะสมกับเราได้เลยครับ จากนั้นก็ปล่อยให้มันเล่นไปใส่กันแหลกๆแบบนี้เลยครับ การ PVP เขาก็จะมีการจัด ranking ค่อยๆไต่ลำดับไปเรื่อยๆ แบบนี้ และนอกจาก PVP ที่เป็น Arena แล้วยังมีดวลทรงเกียรติตัวนี้ด้วย เป็น PVP อีกแบบหนึ่งครับ ที่เป็นการต่อสู้กับคนอื่นแบบค่อยๆ จัดทีมลงสนามแบบเรียลไทม์ และสุดท้ายครับสำหรับเขาวงกตมนตราก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่สนุกเหมือนกัน เป็น challenge ให้เราเนี่ยตะลุยด่านไปเรื่อยๆครับ มีการจัดเซตตัวละครมาเซตหนึ่งและค่อยๆเอามาลงด่านตัวนี้ ซึ่งด่านเนี่ยจะตะลุยกันแบบยาวๆเลย ตีมอนหรือว่าทำ challenge ผ่านในแต่ละด่าน ก็จะมี buff ขั้นระหว่างด่านแบบนี้ครับสะสมไปเรื่อยๆ จนถึงปลายทาง ก็จะได้รับของรางวัลทั้งหมดแบบนี้ นอกจากระบบที่ผมรีวิวไปทั้งหมดนี้แล้ว เกมเนี่ยเขายังอัดแน่นเนื้อหามาอีกเยอะเลยครับ ที่ผมยังไม่ได้พูดถึง ไม่ว่าจะเป็นระบบเพื่อนระบบกิลด์หรือ Open World ที่เราสามารถเดินไปพบเจอกับคนอื่นได้ และเกมที่ภาพสวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ เกมฟรีแบบนี้ก็ไม่มีโฆษณามากวนใจเราระหว่างเล่นด้วยครับ สุดท้ายนี้หากใครสนใจเล่นเกม AFK Journey ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS Android แล้วก็เล่นบน PC ได้ด้วยครับ ซึ่งอยากจะบอกหรือว่าเน้นย้ำอีกทีว่าเกมนี้ไม่กินพื้นที่เลยครับ แถมของแจกช่วงเริ่มต้นเกมเนี่ยก็เยอะด้วยครับ กาชากันสนุกสนานเลยล่ะ ช่วงเริ่มต้น ยกตัวอย่างเช่นตอนล็อกอิน 7 วันเนี่ยได้รับไปแล้วครับฮีโร่ 40 ตัว และสิทธิ์ในการสุ่มกาชาฟรีอีกมากกว่า 450 ครั้งด้วยกัน จุกๆเลยไหมครับสำหรับกาชาเกมนี้ที่เขาแจกมาช่วงเริ่มต้นเกม และผมเนี่ยก็มีโค้ดมาแจกให้ทุกคนด้วย ทั้งเพชรและทองให้ไปเล่นกันแบบจุใจเลยครับ มาโหลดกันเล่นเยอะๆนะครับสำหรับ AFK Journey กดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ในคำอธิบายคลิปนะครับสำหรับโค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ด้วย แล้วก็ที่ pin comment จะปักหมุดเอาไว้ให้ด้วยครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปรีวิว AFK Journey ในคลิปนี้ที่ผมเอามาฝากกันแล้วครับผม ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบเกมนี้มากๆเลยตรงที่ภาพเขาเป็นเอกลักษณ์มากๆ ดูเหมือนเป็นงานอาร์ตแบบสุดๆเลยครับ เพื่อนๆล่ะครับ ชอบอะไรในเกมนี้กันบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณ 141,173 Subscriber จากทาง YouTube ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมสึสึก็ขอตัวไปเดินเล่นในโลกเอสเพเรียตัวนี้ต่อแล้วนะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.